สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากข้อมูลสถิติและประสบการณ์ส่วนตัวเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่มานะคะ แอดได้ให้แนวทางไว้ที่เด่นเจ็ดและรองหกนะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่นเจ็ดที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณา อันนี้ไปตรงกับ สอง ตัวบนของฮานอยพิเศษ แล้วก็ยังจะเข้าทั้ง สอง ตัวบนของฮานอยปกติอีกด้วยนะคะ สรุปแล้วแนวทางของเด่นเจ็ดที่แอดที่แอดได้ให้ไว้เข้าไปทั้งหมด สองนอยนะ ส่วนแนวทางของเลขรองหก อันนี้เข้าแค่ สอง ตัวล่างของฮานอยพิเศษ แล้วก็ สอง ตัวล่างของฮานอย วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าแนวทางทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรองที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ก็เข้าอยู่หลายนอยนะสำหรับงวดที่ผ่านมา แต่อย่างที่แอดย้ำอยู่ทุกคลิปนะคะว่าไม่มีผู้ใดล่วงรู้ผลรางวัลของตัวเลขได้แน่นอนนะคะ สิ่งที่แอดทำได้ก็คือวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะ เดี๋ยวแอดจะพาไปย้อนดูแนวทางเลขเจาะค่ะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วกันอีกครั้ง แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ที่เลขศูนย์เก้านะ ซึ่งแนวทางของตัวเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ ศูนย์เก้า อันเนี้ยไปโดนใจเต็มๆเลย เพราะว่าผลรางวัลของ สอง ตัวบนฮานอยเฉพาะกิจออก ศูนย์เก้า นะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แอดได้ให้ไว้เป็นแนวทางก็คือเลข สองเจ็ด อันนี้ก็โดนใจเต็มๆเช่นกัน เพราะว่าผลรางวัลของ สอง ตัวบนฮานอยปกติออก สองเจ็ด เต็มๆนะคะ สรุปตัวเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ก็เข้าไปแค่ สอง น้อยนะคะ เอฟ ซี ส่วนกลุ่มเลขสามตัวก็หลุดนะคะ งวดที่แล้วไม่มาตามที่แอดได้คาดการไว้ ยังไงกราบขออภัย เอฟ ซี มาณที่นี้ด้วย แต่ถึงอย่างไรแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี บางท่านที่อาจจะโชคดีจากแนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปที่แล้วนะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขรองตัวเจาะหรือในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวล้วนมาจากการวิเคราะห์จาก สถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ และแอดเองก็ไม่มีเจตนาอยากจะให้ เอฟ ซี กระทำการใดๆที่ผิดกฎหมาย และขอให้ลงทุนแบบมีสติ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะคะ เออยังไงแอดก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามกันมาโดยตลอด มีค่ะ บางวันพลาด บางวันหลุด ก็อย่างที่แอดนำเสนอนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะล่วงรู้ผลรางวัลตัวเลขที่แน่นอนนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แอดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอขอบคุณจริงๆ และแอดก็ดีใจที่มีโอกาสได้แบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หากเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็แค่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ และถ้าเป็นไปได้รับชมคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณาแอดจะกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แอดทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ไปติดตามรับชมแนวทางกันได้นะคะ ยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เราเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมหวังในทุกประการ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ